ปู่โชติปู่ยังติมีปู่อนันตราติมีปู่ท้าวเวสสุวรรณหมอทุกสิบารมี เมตตาวิยะมาสิตันติมีเมตตายะเตอิกระหะตาปะอิกระยะยะปะหะตายะอิตสยะปะหะยะปติยะปะสยะปะโตอิกสะปะยะไตกระยะปะโตอิกระยะปะสหตายะกริยสยะปะโตยะปะยะปะยะปะโตยะติสยะปะอิกระปะหะตายะปะตะสยะปะกยะติสยะปะกยะหะยะตุยะติสยะปะกุยะติสยะปะดายะตากยิติกระยะปะตาสยะสาธุ เดี๋ยวจะให้ลูกหลานนะปูเด้ออันนี้เราจะปูตายาสิเมตตาลูกหลานจะร่วมสร้างที่บ่อผงโนนส้มโฮงอย่างนี้ ให้ได้ให้ ตาทิพย์ หูแจ้งเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในบริเวณตรงนี้ ให้องค์ปู่ย่าที่รักษาสถานอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ให้มาเมตตาลูกหลาน เปิดโชคเปิดบุญบารมีด้วยเทิน
สาธุ
คนเราเถอะ คนเราเป็นหลักจะให้เราจะแล้วเป็นยังไงเนาะ
ปิดแล้ว
โอ้เดี๋ยว
เจ้าเห็นยังแต่
ถวายกัน
เอา
ถวายแล้ว
อะไรล่ะ
ถวายก็ไป
มาถวายอยู่ปู
อุ้ยดอกรอยได้สร้างห้องน้ำอีกแล้วคือดีกระลาพ่อโตเนี่ย
ถวาย
เบิ่งซะก่อนเดี๋ยวปูบ่เห็นได้นี่
โอ้กระเรียกเอาละเนาะ เขากระเรียกเอาละเนาะอย่าเบิ่งเนาะแม่พ่อแม่ แม่ตัวเรียกเอาดิเนาะสาธุปูแจ้งเป็นสิเด้อ
แจ้งสิดอก
เปิดมันเอารถปูบ่รู้ได้มาอย่างไรเนาะ
ปูเดี๋ยวผมขอเนี่ยอีแม่เด้ออีแม่ส้มเด้อ
เนี่ยสามตัวผมตัว
เฮ็ดเอาเด้อ
ตัวได้ล่ะ
ศูนย์
จานเหลี่ยม
แล้ว
เอาตัวออก
โอ้ยบ่พอดีได้ตั้งกล้องปู
เอา
นั่นเอาพี่น้องบ้านนี่
013
เบิ่งเอาครับพี่น้อง
เอาเด้อคนไทยเราเด้อ
013เฝ้าไปซื้อเด้อ
คนไทยเราเด้อ
ว้าย073ตัวนั่นน่ะ
เอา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 
เอา
73ก็ซื้อแล้วจ้า
013 073คอยกระวางสั้นคือเจ้าละ โอ้ยคอยฮ้อน
เบิ่งเอา
กันเบื้องไล่นี่เป็น70
จะซื้อ
แม่น
73
701จัง
703ก็ได้ตัวนั้น
703
เขียนใส่ตัว
7310จังสี่ก็ได้
แต่ว่าปูเพิ่นเฉลยว่า30นี่ล่ะแม่นบ่
ปูมันบอก30แต่มาฮอดพุ่นนี่แม่
เบิ่งเอาครับ
ตอนนี้ก็วัน30นี่ผมว่า
30
เบิ่งครับเพราะว่ามันหัว
ตามฟันเมื่อคืนนั่นแม่ก็ตีผู้เดียวก็ว่า30
นั่นแม่ว่า30
คือกันมานี่
คุณแม่ฝัน
เออฟันว่าเขาหอยเสียมเก่าๆ
นั่นน่ะ
คุณแม่รับฝันอีกแล้ว
เอาพี่น้องเดี๋ยว
เอาลงมา
พี่น้องเบิ่งก่อน
เอาลงมาเสียมเขาขี้เมียงนั่นก็เลยหลุดออก อันบ้องมันก็ขี้ดินเต็มๆอยู่
ว่ามันจะเข้ากันปานนั้นบัด
เพราะว่า
เอากันปานยัง
เออ
แต่มันเต่าว่า30มันเนาะบัด
เอาพี่น้องเบิ่งตัวนี้ก่อนเด้อครับเด้อเขาไปฟังแม่นุ่งนะครับ
แม่ฝันเมื่อคืนนี่
ฟังตัวเลขก่อนนะครับอยู่อ่างน้ำมนต์ของปู่544ครับพี่น้องตีเป็นตัวใดนะครับคุณไม่คอมเมนต์แน่นอน
แม่ก็เอาลงมา เอาลงมาเกาะเกาะบัดนี้มันเขาขี้เมียงกันดำกิ้วมันเลยขาดออก ก็เลยจะบอกมันก็เลยมาเคาะเคาะขี้ดินออก มันสิเป็น30บ่กันคือ
บังเอิญมื้อนี้มาเห็นหยังแม่ มื้อนี้มาเห็นนี่ยังบัดนี้เห็นเลขไหน แต่ว่าได้ยินเพิ่นว่าตัวใด
เพิ่นพาตัวใดก็ว่างั้น
31 30 73เหมือนตัว
เขาก็ป้อง
ว่านี่เขาไม่ระบาดผู้ดอนกำเอากาแฟก็มาให้
ตีเอาพี่น้องตีเอา730 130 031
เขียนก่อน
เอา
นี่
เอานี่ก็ปู เอา ปลาโซ่ป่ะ ธรรมดาป่ะ บ่ปลาโซ่มันยังบ่มันยังไม่น่าผมมา
จะมันสวมเมาเลขเฮาได้อีกแล้วบ่
ได้อีกแล้ว
ตัวเก่าล่ะ
เอาเงินเอาเงินนะ
แปดตัวเก่า
เอาไม่แปลมัน07ค่ะ
นั่น
ไม่ใช่ได้มันเกิด
มันเกิดนั้น03
07 03ใกล้ๆกัน
เห็น
แม่แปะเจ้าเบิ่งไป
แ
เจ้าเบิ่งไป
มันสิท่วงอยู่เอา
แม่แปะมาเบิ่ง
เลขออก
เบิ่งดูน่ะ
มันหนังออกอยู่ขาเปิดมันออกอยู่ขา
เลขออกอยู่ขา อุ้ยไหนคือเลขต้น
เลขออกว่ามัน07
แม่นแม่นแม่น
เอา07
แม่น
มันยังก็เป็นจังซี่
เป็นสาคนบอกย่านเขาเอาเนี่ยนี่เลขศูนย์นี่เลขเจ็ด
นั่นล่ะว่ามันเลข7
เห็นอยู่นี่ว่าสิท่วงเอาขาแม่แปะเป็นนะ
อันพ่อได้โทรมาเจ้าคือบ่ยูทูบเบิ่งบัดท่าบ่ออกไปสิบ่อันข่อยสิยังชีวิตบ่
ขาเรื่องจานผมเบิด
มันโดนใจแล้วว่ะ
นั่นล่ะนี่ล่ะก็จะมา
เอาเบิ่งเอาได้เลยแก้แปะกับ07เด้อเดี๋ยวขาเพิ่นน่ะเพิ่นมาสิโซ่ตำกระโดดนะเพิ่นบ่ได้โซ่มันโซ่นะบัดนี้
สร้างแบบ
เอาไปเขาว่ามันโซ่มันขายความมันเด็กขึ้นเด้
เห็นบ่นี่แม่
ใส่ใส่ไปข่อยเบิ่งแน่
เอาอีหลีเด้อนั่นน่ะ
เพราะว่ามัน07
มันมืดออกมาพี่เจ้ามา
ใช่มันแรกมันแรก
โซ่ขาแล้วมัน
ใส่ใส่ขา
ขาไม่ราคาเพิ่นหลาย
ขาเรือค่าเลย
07 07
ถ่ายเลยถ่ายถ่ายไปถ่ายขาไปนั่นน่ะ
คือกันกับอันนี้บาก
แม่ล่างแม่นอน
ล่างเนี่ย
แม่คนเรา ล่างแน่นอน
07ปานนี้มาเอาจากเงี้ยตั้งไหนเลย
โอ้ยที่บาทนั่นน้องข้าขาข้าข้าอ้างข้าขาเนาะเป็นเสียขึ้นเยอะอาจารย์ เดี๋ยวว่าสวดไปขึ้นไปรู้ออกสวดไปสวดไปเลยบอก
บ่เพิ่นกินอะไร
สวดไปสวดไปเลยคือว่า
เช้านี้
ว่าจะสวดไม่ได้เกี่ยวเลยอยู่กับคนนี้
เราก็ไม่เกี่ยวที่ไหนแล้ว
ไม่ขั้นเท่าอาจารย์ทม
แล้วก็ว่าจะเห็นเรื่องนึงหั่นนี่
โอ้ยศูนย์นี่ครับ
เห็นอยู่ตอนแม่แม่ย่างไก่ไป
ว่า
โอ้
เขาไม่ยูทูบรู้ว่า
จังซี่ไปไทยคักแท้07จ้ะ
ครับผม
มีแต่เสียง
อยู่ล่างของแม่แม่
เรื่องเลยเนาะ
โอ้ยแม่ผู้ให้เนาะ
มันตรงดิมันตรงดิ
ตรงกันตรงหมอกับขาเราเนาะ
มันขั้นใน2-3 มื้อแล้วแม่ลูกกับหมอก็เห็นว่าลูกมันนางให้อยู่นั่นมันทันรัดมานี่นี่รัดมานี่ผ้าโชค
ว่ากูว่า
ไม่ยังจังซี่ยังไปฝันบ่ฮู้เลยทำสู้กินซะเด้
ตัวมันนี่คือแค่ว่าไม่เห็นไฟไม่
ตัวเราเจ้าไปมันว้ายมาทำออกมาตัวนี้ก่อนจริงๆนี่หมองอยู่ว่ะ
อันนี้ก็เป็นคือไม่สามารถเด้อ
ไปที่เพื่อนเนาะ
นี่คือเลขอ่างน้ำมนต์ปู่544นะครับทำเมื่อกี้นี้นะครับผม
ออกมาละแม่
730 130 30 03 37 73 30 03เด้อพี่น้อง
อันเจ้าเห็น
เห็นตอนแม่แม่ย่างมันเลยก็บ่มีแรงบ่ได้ท่วงเพราะว่าเห็นแต่ ป่วยร้านอยู่น่ะ
บ้านมาห้องไว้แล้วจ้า
ไปสิเขียนนี่บัดนี้ ตัวไรบัดนี้
สามหมวดติดต่อกัน
730 130นั่นละ
แต่มันอยากบอกค่ะ ไปลูกไปเล่นมา
730 130
เลขขาไป อันบาเนียนอันมันก็มีความเหมือนกันได้แม่อันเพิ่นไปจุดอัน
เบิ่งใกล้ๆพี่น้องดูชัด
พี่น้องไปฟังแม่แป้แบบเห็นแล้วนะเนาะ
730
ไข่เต่า307เนาะไข่เต่า
30 13
ไม่เขาจะว่าไปเอาเลขผู้อื่นแล้ว เลขเจ้าของ โอ้ยเถ่าเอ้ยหาเขาจะได้กินเขาต่อไปมือสิยังปูเอ้ยขาลูกขาเต่านะปูซอยลูกซอยเต่านะ เขาเห็นอยากให้พี่ให้น้องเขาได้เด้เนาะเพิ่นเห็นถูกนิดยากถ้าว่าบ่หาบ่ถ้าว่ามันบ่มีงอกไปใจมันก็หันใจบ่ดีเด้เนาะแม่
โอ้กูน่ะนะกูจะลิ้นน่ะว่าอยู่น้ำแม่นี่แม่มีทหารสั่งว่าเห็นใจแม่โดดใจโดด
โอ้ย
จังใดก็ฝัน
อันพันว่า เสียมเขาเขียงเขาหอยไว้ไหม
ครับ
ไปเอาลงมาเอาเสียมลงมามันของกูตัวหนูว่า
ครับ
มาซอยซอยหาค่าบ้องมัน
ครับ
ก็มาซอยออกแล้วมันก็ตกออกเอาขี้ดินออก มันเป็นโกนโซบอยมันเอาตื่นขึ้นมาอยู่เจ้าก็บ่บอกว่ามัน30เนาะ
อืม
อ๋อตัวนี้นะถ้าลูกก็บ่ได้แก้ทุก
ครับ
สามตัว
ป่านนี้ในใจแม่ก็เลยมัก30แฮะ
ได้มา30 31
30 31เท่านี้
เออ
ปัจจุบันน้ำมนต์กับ30 31นี่แม่เดี๋ยวนี้
แม่นบ่
แม่นครับ
เออ
คุณแม่นี่นะ
โอ้ครับสำหรับแม่นุ่ง เราแม่นอยู่เด้อครับเด้องวดที่ผ่านมา63แล้วก็ถูกจนได้มาทำบุญเนาะแม่เนาะ
อืม
นะครับมาเมื่อนี้ก็ได้มาบอกลูกบอกหลานอีก หาโชคหาหมาน30กับ31เลขแม่นุ่งเลยนะครับผม
30ตัวผู้เจ้านี่
นี่มันจะไปไหนรอด
อัน เสียมกับเสียมเก่าๆเนาะ ว่ามือกับสีบ่ได้
มันจับ
มันจับบ่ได้จับบ่ได้
นี่แล้ว
นี่แล้ว
โอ้มัก1331เตี้ย
เออ แต่ว่าซื้อแล้วซื้อไว้แล้ว
ซื้อไปแล้วที่แม่
เลขตัวนี้ว่าให้เต็มเต็มตั้ง14
ครับ
ซื้อ13แล้วที่แม่
ซื้อแล้ว
เอาลงต่ำๆนะให้มึงเบิ่งน้ำ
30
แม่น้องจับจังซี่เด้อ
จับแขนเดียวจับแขนเดียวนี่
เออ
เอาไว้ตักเอาไง
โอ้ยจะตัวบัตรตัวเมียนกัน แขนยังขาดอยู่
แนวทาง
แนวทาง
ยังมาทางนี้แม่ยังมาทางนี้แม่เออนั่นนะครับ3031นะครับสำหรับคุณแม่นุ่งละมักนะครับ ครับพอดี กับครูคนเฮ็ดขันน้ำมนต์พอดีนะครับ ก็เลยได้ตัวนี้นะครับ730130ตรงกับความฝันแม่นุ่งนะครับ นะตามนั้นเด้อแม่เด้อขอบคุณคุณแม่หลายๆครับผม
ฟังจากปากปูน้ำกัน ว่าปูเพิ่นจะปล่อยตัวใดได้ตัวใดนะคะ
เลขไม่แปลครับ
เอาไปพ่อเมี่ยงมันแล้ว
1407นะครับ
ปูออก
2 เม็ด
มาแล้วนะคะ
โคตรดีผักรักเลย
เอาขอบ
เพลงเป็นล้านครับบ้าง
หลายๆเด้อจ้ะนะคะขอบคุณพี่น้อง
แคปหน้าจอนะครับ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ผู้ลงสีว่าคนหน่อย
นี่มันลงมันมองก็นั่น หมอน้ำมนต์เนาะ
ปูนั่งก่อนพ่อหมอน้ำมนต์อยู่เลยปูเขาก็
ข้าวดินั่งข้าวข้าว
อ่างน้ำมนต์นะครับ 730 130 7330 13นะครับ
ข้าวตาเดียวอีกข้าวตาเดียวข้าว หลอด
วดเร็วนะ
ตามนี้นะครับแคปหน้าจอนะครับ โชคดีโชคหมานครับ
บ้านดูที่งานบอก